วันที่ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับ กล่องยานะครับ ผมก็จะเอาแต่ยาใส่เข้าไปเลยครับ เวลาที่ผมเกิดบาดแผลหรือว่าผมกำลังจะออกไปบู๊กับใครนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเบิกอุปกรณ์ทำแผลอีกทีหนึ่งดีกว่าครับผมนะ เดี๋ยวผมแยกหน่อยดีกว่าครับว่า อ่า ฝั่งนี้เป็นพวกปลากระป๋อง แล้วก็เป็นพวกอาหารกระป๋องนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะครับ จะเป็นพวกอะไรที่เกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับ อ่า พวกอุปกรณ์ซ่อมรถผมก็จะไว้ตรงนี้เลย แล้วก็พวกบรรดาอุปกรณ์ในการเย็บผ้าผมก็ไว้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับนะ ดินสอเนี่ยผม <laughs> เพิ่งเพิ่งมาสังเกตตัวเองนะว่าเราเอาดินสอปากกาแดงปากกาน้ำเงินมาตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ มาทำไมนะครับ โอเคครับ ผ้าหนังเอาไปเลยครับ เก็บเลย เดี๋ยวผมนอนก่อนนะครับ แล้วพอเราตื่นมาอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะสอนการใช้ skill forage กันนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าแล้วครับผม เวลากำลังดีเลยครับ เดี๋ยวเราเริ่มค้นหากันเลยครับสำหรับการค้นหาหรือการ forage นะครับ ให้กดตรงรูปแว่นขยายข้างซ้ายมือคุณผู้ชมครับผม ผมเคยพูดตั้งแต่คลิปตอนแรกแล้วครับ ทีนี้นะครับ ให้เข้าสู่ enable mode นะครับ ตัวละครจะกำหนดวงสีขาวขึ้นมานะครับ ให้ค้นหา โดยการค้นหานะครับ อ่า เจอแล้วครับ เวลามีรูปตาขึ้นมานะครับ ให้กดคลิก แล้วเราก็จะเจอของครับผม ทีเนี้ยเราก็ต้องมาคลิกขวาที่ตรงนี้อีกทีนะครับ ก็คือ pick twig มันก็จะมีการให้เลือกว่าเราจะเก็บไว้ในกระเป๋าหรือว่าเก็บไว้ในตัวเรานะครับ ทุกครั้งในการ search นะครับ จะใช้ค่าความเหนื่อยล้านะครับ ยิ่งตัวละครเรา search มากเท่าไหร่นะครับ เขาจะยิ่งเหนื่อยมากขึ้นนะครับ อาจจะสังเกตนะครับว่าอ่ะทำไมมันหาเจอเยอะจังเลยนะครับ เป็นเพราะว่าไอ้จุดที่เราตัดต้นไม้เห็นไหมคุณผู้ชม เวลาที่เราตัดต้นไม้นะครับคุณผู้ชมครับ มันจะมีพวกไอ้เศษกิ่งไม้แบบนี้หล่นนะ ดังนั้นแล้วอ่ะการใช้ skill forage นะครับ มันจะมาทับซ้อนกันครับทำให้เราเจอตัวนี้ครับ ผมเดินมาตรงบริเวณต้นไม้ที่ผมตัดเนี่ย เราก็จะเจอแต่กิ่งไม้นะครับ แต่เราก็จะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นั่นเองครับผม ทีนี้เราจะมาเริ่มค้นหากันจริงๆแล้วครับ อ่าเจอแล้วครับ อ่า grasshopper นะครับผมได้ตั๊กแตนมาหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้เป็นเหยื่อตกปลาครับ ด้วยความที่เป็นมันเป็นป่าผืนเล็กครับ ของมันก็เลยไม่ค่อยได้เยอะนะคุณผู้ชม คือมันอยู่ในพื้นที่ฟาร์มนั่นแหละครับ ได้เห็ดป่ามาครับ ซึ่งเราไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็นเห็ดมีพิษหรือเปล่านะครับนะ มันต้องไปเปิดวิกิพีเดียดูครับผม ผมไม่ได้ up skill ดูของป่ามาด้วยครับว่าเป็นของมีพิษหรือไม่มีพิษนะครับ คืออาหารที่เราได้จากในป่านะครับ ที่เป็นพืชอะไรพวกนี้นะครับ อย่าทะลึ่งไปกินนะคุณผู้ชม มันอาจจะเป็นของมีพิษก็ได้นะครับ ลองใช้วิกิพีเดียเช็คดูก่อนนะครับนะ ถ้าเราออกจากพื้นที่อื่นนะครับ แล้วมาสู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นพื้นที่ farmland อย่างนี้เป็นต้นคุณผู้ชม ของที่เราได้ก็จะต่างกันออกไปครับผมตามประเภทที่ควรจะเป็นนะครับ เราสามารถเอาเมาส์มาชี้ได้แบบนี้เลยนะครับ จะมี abundant นะครับผมก็คือจะเจอได้เยอะกว่านะครับนะ food ก็คือ common animal ก็จะเจอสัตว์พวกกระรอกหรือว่าอ่าตั๊กแตนอะไรพวกนี้ก็จะเจอได้น้อยกว่านะครับนะ บางทีเราค้นหาแบบนี้นะในพื้นที่เขตเมืองครับคุณผู้ชม เราได้ขยะมาครับ ถุงดำถุงก๊อบแก๊บหรือแม้กระทั่ง อ่าของที่ใช้งานไม่ได้ครับผมนะ ก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้าจะค้นหาแบบนี้อ่ะให้มาหาในพื้นที่ป่าแบบนี้ดีกว่านะครับนะ ว่าแต่ตอนนี้ผมอยู่ไหนครับเนี่ย ถ้าเราหลงทิศนะครับ เวลาเราสำรวจนะครับ ก็สามารถเปิดแผนที่แบบนี้ได้นะคุณผู้ชม โอเคครับผม ผมออกมาจากห่างจากบ้านพอสมควรนะครับ แล้วผมกำลังเดินเข้าไปหาบ้านหลังนี้นะครับ พยายามจำจุดที่ตัวเองเดินออกมาด้วยนะคุณผู้ชม เพราะบางทีเราอาจจะเดินเพลินไปแล้วเดินหาไปเรื่อยๆครับผมอาจจะเข้าไปหาฝูงซอมบี้ก็ได้ หรือว่าเราเดินจนไปถึงหมู่บ้านที่มีซอมบี้อยู่ครับผมนะ ได้จิ้งหรีดมาหนึ่งตัวครับผม ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆด้วยนะคุณผู้ชมนะ เพราะถ้าเราเดินหลุดออกจากโฟกัสนะครับ ของชิ้นนั้นก็คือจะถือว่าเราอ่ะไม่ไม่รับรู้เลยครับ ได้ <laughs> ได้แมลงสาบมาครับ ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นแมลงสาบป่าหรือว่ามันเป็นแมลงสาบบ้านนะครับ แต่น่าจะเป็นแมลงสาบป่านะคุณผู้ชมครับ คือมองในแง่ดีเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าแมลงสาบเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์ครับ บางสายพันธุ์นะครับ เห็นเขาบอกกันว่ามันกินได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ อี ผมชอบนะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนเราจะคลิกขวาแล้วก็ใช้ skill forage แบบนี้เลยครับ พอใช้ปั๊บตัวละครก็จะเดินไป หาก็คือหาไม่เจอเลยครับ หรือบางที forage แล้วได้ของมาครับ ตัวเกมก็ไม่แจ้งนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดดูหน้าต่างตรงนี้นะครับ เราก็จะไม่รู้เลยครับว่ามันได้ของหรือเปล่านะครับนะ แล้วก็ระบบเมื่อก่อนที่ผมไม่ชอบนะครับ มันจะมีระบบของหมดด้วยนะครับคุณผู้ชม อย่าง setter grid แบบนี้นะครับ มันจะเหมือนกับว่ามันจะสุ่มเลยว่า ในบริเวณนี้จะมีโอกาสเจอหินกี่ก้อน เจอหินแหลมกี่ก้อน เจอไม้กี่ท่อนอย่างเงี้ยครับ พอเราค้นหาจนหมดปั๊บ เราจะต้องรอ ซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเวลานานเท่าไหร่นะครับ ระบบจะ reset ให้ แล้วก้อนหินมันจะกลับมาเติมเป็น สิบ ก้อนเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับผม มันต้องรอเวลาด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเราฟาร์ม forage ไปจนหมดแล้วครับผม เราจะหาในพื้นที่เดิมๆไม่ได้อะครับผม มันจะขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ ถ้าใครเคยเล่นมาก่อนนะครับ จะจำกันได้นะ สนุกนะ ผมว่าแบบนี้โอเคนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ว่าตรงนั้นมีของเยอะหรือมีของน้อยอะครับผม แต่มันเป็นเรื่องของเราต้องออกมาเดินหาจริงๆอะครับ แล้วเราเจอแล้วเราต้องเก็บไปเลยอะครับผม ไม่ใช่ว่ามายืนรอโหลดโหลดเขียวๆขึ้นมาครับผม กว่าจะเก็บได้กว่าจะหาจนเจออย่างเงี้ยครับผม ผมไม่ชอบเลย โอ้โห ไกล ผมจะเดินไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ ไม่คิดอะไรมากครับผม เดินวนไปวนมาเนี่ยแหละครับ แล้วก็เวลาเดินผ่านต้นไม้ให้ระวังนะครับคุณผู้ชม เราจะเดินช้านะคุณผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย เพราะว่าเราเดินติดต้นไม้นะครับนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมบาดเจ็บครับ โอ้โห โดนกิ่งไม้บาดคอครับคุณผู้ชมครับ โอ้ยกลับก่อนเลยครับ กลับก่อนเลยครับ อันตรายจริงๆครับ ขอดูเสื้อผ้าหน่อยครับ อือหือ เออรองเท้าผมทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะครับ คือไม่ใช่ว่าเดินเสิร์ชไปเสิร์ชมานะครับเนี่ย ระวังโดนบาดด้วยนะครับ อันนี้บาดคอผมด้วย ผมอึ้งเลยครับ โอ้โห กิ่งไม้บาดคอผมได้ครับ เกมคุณจะโหดไปไหนครับ โอ้ รองเท้ามันเหลือครึ่งเดียวเองครับ แปลว่ามันกำลังจะขาดนั่นแหละครับนะ รั่วอยู่นะครับนะ คงจะต้องซ่อมเสื้อแป๊บหนึ่งแล้วครับผมเดี๋ยวเรากลับมาหาใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้ขอเบิกยาเลยครับ ก็มองในแง่ดีครับ คือการที่เก็บไว้เป็นตู้แบบนี้ทำให้เรารู้ครับผมว่าเออเนี่ยยามันอยู่ตรงนี้นะ ก็เวลาจะใช้ก็จะได้ใช้เป็นกิจจลักษณะครับผม ผมเคยเห็นเขาเล่น Don't Starve กันนะครับ Don't Starve คือทุกอย่างฆ่าเราได้อะต้นไม้ฆ่าเราได้ ก้อนหินก็ฆ่าเราได้ อ่ามอนธรรมดาก็ฆ่าเราได้อะครับผม นกธรรมดาก็ฆ่าเราได้นะครับ ผมนึกว่า Project Zomboid จะซอมบี้ครับ จะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับนะ ตอนนี้ผมอยู่ไหนแล้วครับ อย่าหาเพลินนะคุณผู้ชม อ๋อ อ๋อ จุดเดิมนะครับผม ออกยังออกมาไม่ไกลนะครับนะ ว่าแต่เดินยังไงให้กิ่งไม้บาดคอผมถามก่อน ผมไม่เข้าใจจริงๆครับ ในการค้นหาตอนกลางคืนนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะมีโอกาสเจอของได้ต่างกันหรือเปล่านะครับนะ ก็น่าจะแบบไม่ต่างกันมากนะครับ แต่อาจจะเป็นของคนละประเภทก็ได้ครับผม เพราะว่ามันจะเคยมีเรื่องเหมือนกันครับผมใน patch เก่านะครับ ว่าการตกปลาเนี่ย เราจะตกปลาได้เยอะที่สุดในช่วงเวลาช่วงเช้ากับช่วงพลบค่ำอะครับ แต่ช่วงตกใจหมดผมนึกว่าเสียงซอมบี้ เพราะงั้นอ่ะการ forage ก็จำได้ว่ามันจะมีเรื่องเหมือนกันนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนี่ยเราจะใช้ skill forage หาอะไรไม่เจอเลยครับคุณผู้ชม ก็ไม่รู้นะครับว่ามันยังจะเป็นระบบแบบนั้นอยู่หรือเปล่านะครับนะ รู้สึกว่าข้อเสียจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือเราไม่สามารถออกคำสั่งให้มันหาอย่างใดอย่างหนึ่งได้ครับ มีแต่ว่าถ้ามันเจอแล้วอ่ะอยู่ที่ว่าเราจะเก็บมาใส่กระเป๋าหรือเปล่า สมัยก่อนนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้เลยครับคุณผู้ชมว่าเราจะ forage ในพื้นที่นี้น่ะจะหาแต่อาหารเท่านั้น จะหาแต่กิ่งไม้เท่านั้น จะหาแต่อุปกรณ์เท่านั้นนะครับผม แต่ว่าพอมาเป็น patch ใหม่เนี่ยก็คือว่าเจอน่ะคือเจอ แต่จะเจออะไรอีกเรื่องนึง แล้วจะเอาหรือไม่เอาก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับ ได้เบอร์รี่มาครับ แต่เป็นเบอร์รี่ป่านะ อืม ครั้งสุดท้ายที่ผมได้เบอร์รี่ป่านะครับ มันเป็นเบอร์รี่ที่เป็น unknown berry แบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ คือสีมันอาจจะเหมือนกันก็จริงอะแต่เราไม่รู้หรอกครับว่าเป็นเบอร์รี่พิษหรือเปล่า หรือเป็นเบอร์รี่อ่ากินได้หรือเปล่านะครับ อาจจะต้องไปหาหนังสือมาอ่านนะคุณผู้ชม น่าจะมีหนังสืออ่านอยู่นะครับนะ ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ เอาไว้เป็นเหยื่อตกปลาก็ได้ เอาไว้เป็นอุปกรณ์ในการล่าสัตว์หรือล่อพวกสัตว์ก็ได้ครับผม เจอแต่เยี่ยมครับผม ตอนนี้ skill ผมขึ้น level up แล้วครับ เป็นเลเวลสองละ ครับสำหรับใน episode นี้ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม คลิปต่อไปเนี่ยผมว่าผมควรที่จะ craft ของนะครับผมแล้วก็ย้อนกลับเข้าไปในเมืองเพื่อไปหาตะปูแล้วก็ไปหาของมาเพิ่มนะครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะเตาบาร์บีคิวคือตอนนี้ผมอยากจะทำอาหารมากเลยครับ เราสามารถเอา log พวกนี้นะครับ พวกท่อนซุงเนี่ยมาทำเป็นแคมป์ไฟได้ครับ แต่แคมป์ไฟเนี่ยถ้าผมจุดไว้กลางบ้านนะครับ มันมีโอกาสที่จะลามไปใส่เฟอร์นิเจอร์อื่นๆได้ครับ ก็เลยอยากได้เตาบาร์บีคิวมาวางไว้ข้างๆ ตอนที่ผมเลือกอุปกรณ์ทำอาหารนะครับผมมันจะได้สะดวกในการทำงานนะครับนะ แล้วผมจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ ในการกลับเข้าไปในเมืองเพื่อไปทวงคืนบ้านเมืองของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามดูได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเอาชีวิตรอดแบบนี้ไปนะครับผมนะ ไม่นึกเลยนะครับว่าการเข้าไปในป่าเราจะสามารถเจอกิ่งไม้บาดคอได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ